มาเลยพี่น้อง ผมอยากได้อันนี้เหรอคะ ของหนูก็มีหนูไม่เอาอ่ะลูก สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรพากินอีกแล้วนะคะวันนี้เพชรจะพามากิน โอ๊ตเขาเรียกอะไรนะ หมี่เหลือง เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกหมี่เหลืองอ๋อ วันนี้ซื้อมาจ้า อืมวันนี้เพชรก็มาหาเพื่อนกินนะคะ เขาเรียกอะไรอ่ะ เพชรก็ลืมชื่อ อันนี้เป็นน้ำซุป กินเสร็จแล้วก็จะไปทำกับข้าวต่อนะคะ อืม อุ้ยลืมเอาช้อนขี้เกียจลุกแล้วอะ อย่างนี้ได้ไหม เขาเรียกหมี่หยกไหม เขาเรียกอะไรอ่ะ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะคะเพชรลืมจริงๆอันนี้ก็ราดไปเลย แล้วก็คลุกเลยค่ะ ไม่กล้าคลุกแรง กลัวมันจะตก อันนี้อะไรอ่ะ ทำการคลุกเคล้า ให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ เราจะมาชิมก่อนว่าเราต้องปรุงเพิ่มไหมเขาก็มีน้ำตาล มาให้อยู่เด้อ ชิมก่อนเด้อ อืม อืม เติม น้ำส้มก่อน อืม เป็นแต่เหนียวแฮะอืม ช้อนพลาสติกแต่ขี้เกียจลุกอ่ะ โหวันนี้ได้แตงใหญ่มาก อืม ขโมยแตงต่างๆมาอีกแล้ว ลูกชิ้นมีลูกเดียว อืมคอร้อง มีเขียวกับมีเหลือง มาพี่น้อง คำตัดสวด อืม ใส่พริกก่อน กินสองคำก็หมดแล้วเนี่ย กินเพื่ออยู่เนาะไม่ได้อยู่เพื่อกินเนาะ กินแค่ให้มันหายหิวหายอยาก รู้สึกว่า <coughs> มันจะอยู่ไกลมากเลยอะ ต้องต้องยกแล้วอะ มันกินไม่ถนัดมันอยู่ไกลอะเนาะ โอ้ย ขออนุญาตเฮ็ดจังสี่เด้อจ้ะ เพราะว่ามันอยู่ไกล อันนี้ก็บ่จำเป็นแล้วล่ะ นี่ ขยับมาใกล้ๆไปนี่เอาเก้าอี้ออกละมันไกลอะค่ะ มาทุกคน หอมกระเทียมเจียวมากินเผื่อแล้วเด้อจ้าผู้ใดก็ได้ สองคำก็หมดแล้วกินไปแล้วคำหนึ่งเมื่อกี้ นี่คำที่สอง น้ำซุป อืม อร่อยหิวเนาะ อือหือ มาเด้อพี่น้อง อืม อร่อยนะ อืม ตังตังก็นั่งมองอ่ะ ตังกินไม่ได้หรอก อืม ช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยได้ ทำคลิปกินนะคะเพราะว่า ยิงรถไม่ค่อยว่าง นั่งติดภารกิจ อืม ทำงานมาเหนื่อยๆเลิกมางานก็ได้กินอะไรอร่อยๆก็คือ ลืมความเหนื่อยไปเลยเนาะ อืม หมดแล้ว อืม กินเยอะไม่ได้กินช้าขึ้น อร่อย หมดแล้วยังไม่อิ่มเลย ตัวเหลือง ไม่ไม่หนูตัวเหลืองเหรอ เนี่ยเอาแต่ง ให้นางแล้วนะนางไม่เอานางจะแย่ง จากปาก อยากได้อันนี้เหรอคะ ของหนูก็มีหนูไม่เอาอ่ะลูก หืม หืม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า